เหตุการณ์ยึดมัสยิด al haram เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ปี 1979 เมื่อกลุ่มหัวรุนแรงต้องการที่จะโค่นราชวงศ์ซาอุดยึดครองมัสยิด al haram ที่มักกะประเทศซาอุดีอาระเบียมุฮัมมัด อับดุลเลาะห์อัลเกาะตานี ได้อ้างว่าตนเป็นมะฮ์ดี ผู้ฟื้นฟูอิสลาม แล้วเรียกให้มุสลิมทุกคนเชื่อฟังเขาโดยประมาณ 2 สัปดาห์กองกำลังพิเศษของซาอุดีอาระเบีย ได้รับสนับสนุนกองทัพจากปากีสถานและฝรั่งเศส แล้วสู้เพื่อยึดมัสยิดกลับคืนมา ทหารซาอุกำลังโจมตีที่ชั้นใต้ดินของมัสยิด al haram ปี 1979 วันที่ 20 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม ปี 1979 สถานที่มักกะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย ผลลัพธ์ฝ่ายซาอุดีอาระเบียชนะโดยเด็ดขาด ทหารซาอุควบคุมมัสยิด al haram ภายใน 2 สัปดาห์ ยุไฮมานอัลอูไตบีและผู้ติดตามถูกตัดสินประหารชีวิต คู่ขัดแย้งซาอุดีอาระเบียหน่วยรักษาความปลอดภัยพิเศษปากีสถาน ผู้บัญชาการหรือผู้นำ สมเด็จพระราชาธิบดีคอลิดบินอับดัลอาซีซอาลอซาอูด เจ้าชายฟะฮอ เจ้าชายสุลต่าน เจ้าชายอับดุลลอ เจ้าชายนาเยฟอ บัตไรบินอับดุลอาซีซ ตุรกีบินไฟซาล พลจัตวาฟาเล อัดดาเฮรี ร้อยโทเอ คูไฮบี ได้รับบาดเจ็บในขณะปฏิบัติหน้าที่ พันตรีเอ็ม ซูวิดอัลเนฟาย ร้อยโทพอบาริล ยุไฮมานอัลอูไตบี มุฮัมมัดอัลเกาะตานี โมฮัมเหม็ดไฟซาล โมฮะ กำลัง 4 10,000 Saudi National Guard Member คอมมอนาโด 50 นาย ทหาร 300-600 นาย กำลังพลสูญเสีย ถูกฆ่า 127 คน บาดเจ็บ 451 คน ถูกฆ่า 117 คน ไม่ทราบจำนวนผู้บาดเจ็บ ถูกประหารชีวิต 68 คน เรื่องนี้ทำให้โลกอิสลามตกใจเพราะมีการยึดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอิสลาม นำตัวประกันจากผู้แสวงบุญและการตายของผู้ก่อการร้าย กองกำลังรักษาความปลอดภัยและตัวประกันมากกว่า100ชีวิต การยึดได้สิ้นสุดลงภายใน 2 สัปดาห์และมัสยิดได้ถูกทำความสะอาดให้เรียบร้อย อัลกอตานีถูกฆ่าในระหว่างการจับกุม แต่ยุไฮมานและผู้ติดตามอีก 67 คนถูกจับแล้วถูกประหารชีวิตโดยการตัดศีรษะ หลังจากการโจมตีสมเด็จพระราชาธิบดีคอลิด บินอับดัลอาซีซ อาลอซาอุดได้ตรัสว่าให้เคารพกฎชะรีอะห์กฎหมายอิสลามมากกว่าเดิมพระองค์ทรงแนะนำให้อุลามะและนักอนุรักษ์ศาสนาให้มีกำลังใจและทหารเข้มงวดมากขึ้น